สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วิชาศิลปะนะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ 3 นะคะ เรื่องศิลปะท้องถิ่นนะคะ ในบทที่ 1 นะคะ ศิลปะกับวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ ค่ะ เรียนดูรูปนะคะ ลองดูนะคะว่าเคยเห็นรูปนี้ไหมคะ แล้วคิดว่าเป็นรูปเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้านไหนค่ะ ครูให้เวลานะคะ ใครที่ได้แล้วนะคะลองดูนะคะว่าคำตอบเหมือนครูไหมนะคะ ผลงานนี้คือ แห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ เป็นผลงานศิลปะท้องถิ่นภาคไหนรู้ไหมคะ ลองคิดแป๊บนึง ภาคอีสานค่ะ เป็นไงคะ ถูกกันบ้างหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นผลงานศิลปะในท้องถิ่นนะคะ ทีนี้เกี่ยวข้องกับ งานทัศนศิลป์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ วัฒนธรรมกับผลงานศิลปะท้องถิ่นนะคะ ผลงานศิลปะท้องถิ่นนะคะก็เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่น แล้วก็เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ วัฒนธรรมกับผลงานศิลปะในท้องถิ่นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วงานศิลปะเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ ไปดูกันนะคะ ผลงานศิลปะ งานแกะเทียนเข้าพรรษานะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็มีงานศิลปะที่เกี่ยวข้องก็คืองานแกะสลักเทียนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ การทำหน้ากากผีตาโขน ประเพณีบุญหลวงจังหวัดเลยนะคะ ก็คืองานศิลปะที่เกี่ยวข้องนะคะ คือการทำหน้ากากนะคะ การตกแต่งเรือไฟ ในพิธีออกพรรษานะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแต่ละงานนะคะว่าเกี่ยวข้องกับงานศิลปะได้อย่างไร ดูอันแรกเลยค่ะ แกะสลักเทียนพรรษานะคะ ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าก็คือการใช้งานแกะสลักนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในวัฒนธรรมนี้นะคะ คือใช้วิธีการแกะสลักเทียนนะคะ ทีละนิดทีละนิดตามเรื่องราวที่ได้ออกแบบเอาไว้ตามรูปแบบนะคะ ที่ได้ออกแบบเอาไว้นะคะ นะคะ ก็มีลักษณะคือการใช้เครื่องมือหลายๆแบบนะคะ ในการแกะสลักต้นเทียนนะคะ เมื่อแกะสลักเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาประกอบกันนะคะ ก็เป็นประเพณีการแห่เทียนเข้าพรรษาในช่วงเข้าพรรษานะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่านะคะ พระเนี่ยนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะ ต้องอาศัยอยู่นะคะ ในวัดเนี่ย3 เดือนนะคะ ในช่วงเข้าพรรษาคือเป็นช่วงที่มี ต้องอาศัยแสงเทียนของตะเกียงในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้านะคะก็ต้องใช้ตะเกียงในการจุดใช้เทียนในการจุดนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านนะคะก็เลย หล่อเทียนขึ้นมานะคะแล้วก็เพื่อนำไปถวายวัดนะคะ ในการแห่เทียนนะคะเข้าพรรษาในครั้งนี้นะคะก็มีความเชื่อว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสว่างไสวนะคะในชีวิตเหมือนกับแสงเทียนนะคะก็คือความเชื่อนะคะในวัฒนธรรมนี้นะคะก็คือแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ หน้ากากผีตาโขนนะคะในภาคอีสานเนี่ยนะคะก็คือ เป็นประเพณีหนึ่งนะคะที่มีความเชื่อว่านะคะ มีผีเนี่ยนะคะเข้ามาขอส่วนบุญในเมืองมนุษย์นะคะขอข้าวปลาขอข้าวสารขออาหารนะคะอีกความเชื่อหนึ่งนะคะก็มีความเชื่อว่านะคะก็คือเป็นการส่งดวงวิญญาณนะคะให้มีความให้เข้ามาคุ้มครองปกป้องคุ้มครองนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามีการขอฝนมีความสนุกสนานในการแห่ด้วยนะคะไปดูการทำนะก็คือการเอาหวดข้าวเหนียวนักเรียนคงจะเคยเห็นก็คือที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะก็เอามาตกแต่งนะคะให้สวยงามมีการทาสีมีการวาดลวดลายนะคะให้เหมือนผีแบบนี้นะคะ นี่คือ หน้ากากที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็มีลวดลายสวยงามนะคะ ก็นำมาเข้ากับขบวนแห่นะคะนี่คือเป็น ประเพณีบุญหลวงนะคะคือหน้ากากผีตาโขนในจังหวัดเลยนะคะ ต่อไปค่ะไหลเรือไฟหรือเรือไฟนะคะนักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะคือประเพณีเนี่ยมีความเชื่อนะคะคือในการบูชาพระพุทธบาทรอยพุทธบาทนะคะหรือเพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำลำคลองนะคะแม่น้ำลำคลองหรือพระแม่คงคานั่นเองนะคะ หรือมีความเชื่อว่าเมื่อบูชาแล้วจะให้เกิดฝนตกตลอดปีนะคะเพราะว่าการปล่อยไฟนะคะลงไปในแม่น้ำเนี่ยจะให้เชื่อว่าพญานาคเนี่ยก็จะมีความร้อนใช่ไหมคะก็เลยเอาน้ำเนี่ยหอบขึ้นไปนะไว้บนท้องฟ้านะคะไว้บนท้องฟ้าแล้วก็เมื่อเราขอฝนนะคะ พญานาคก็จะปล่อยนะคะปล่อยฝนลงมานะคะชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อทำเป็นเรือไฟแบบนี้แล้วนะคะก็จะเอาข้าวของต่างๆกล้วยอ้อยหมากพลูนะคะใส่ลงไปในกระจาดนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในเรือไฟแล้วก็ไหลไปตามแม่น้ำนะคะ จนทำให้คนที่ชาวบ้านที่อยู่ในท้ายแม่น้ำเนี่ยก็คือจะได้รับข้าวของเหล่านี้แล้วก็นำไปใช้ได้นะคะชาวบ้านก็จะมาช่วยกันผูกกระป๋องนะคะกระป๋องในนี้ก็ มีผ้าที่ชุบน้ำมันนะคะใส่เอาไว้แล้วก็ไปผูกกับเรือที่ได้ทำโครงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในตอนคืนเขาก็จะจุดไฟทั้งหมดเลยค่ะในกระป๋องนะคะแล้วก็ ไฟก็จะสว่างแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะ เอาเรือเนี่ยไหลไปตามแม่น้ำนะคะก็เลยเรียกว่ามันเป็นประเพณีไหลเรือไฟนะคะก็คือช่วงในช่วงของวันออกพรรษานะคะ นี่ก็คือ วัฒนธรรมหรือประเพณีในท้องถิ่นนะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งแต่ละงานก็คือมีงาน ศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งงานเฉลิมฉลองหรือประเพณีหรือวัฒนธรรมต่างๆนะคะ เพราะในประเพณีหรือวัฒนธรรมเหล่านั้นนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับงานนะคะ ผลงานเหล่านี้ก็จะทำให้ในท้องถิ่นเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ เราซึ่งเป็นนักเรียนนะคะ ก็ช่วยกันอนุรักษ์ผลงานศิลปะเหล่านี้ให้อยู่คู่กับวัฒนธรรมต่อไปนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของ งานนะคะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็มีงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือวาดภาพนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพประเพณีในท้องถิ่นนะคะหนึ่งอย่างนะคะ เป็นประเพณีใดก็ได้ ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นของเราไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานหรือภาคใต้นะคะ นะคะ นักเรียนน่าจะพอจะวาดได้นะคะ เพราะว่าประเพณีเหล่านี้ก็เป็นประเพณีซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมานานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จบเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ